กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกมตีตุ่นกันนะครับของค่าย FunGaming นะกับทุน 1,000 point นะครับผมวันนี้เรากลับมาเล่นกันนะครับที่ห้อง free mode กันอีกแล้วนะครับผมที่ห้องกลางนะครับแต่วันนี้เราจะมาที่ค้อน 10 point นะครับ เดี๋ยวเราตีกันไปเลยนะครับผมที่ค้อน 10 point ครับ ตัวเล็กๆเราก็เก็บกันไปนะครับผม300กระต่ายนะครับฟันเหยินออกมาเชียร์อ้าวอัศวินครับผม600ไปครับ สวินมาให้เห็นแล้ว1ตัวพอใจชื้นหน่อยนะครับ กำไรอาจจะยังไม่ค่อยขึ้นนะครับผม ตุ่นม่วง200อย่างงาน150ระเบิดอีก320เอาวะกำไรค่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับอุ๊ย 1,000 point ครับผมราชินีนะครับมาตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้
That's not what a gentleman.
ดีจริงๆนะ และโอ้ย600โอ้โห301ตัวครับ เอาจัด มาเรื่อยๆกำไรครับค่อยๆเด้งขึ้นมาละ เหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับผมแต่กำไรก็มาที่ 2,000 point แล้วนะตอนนี้ เราก็ใส่กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับตัวเล็กตัวน้อยใส่กันไป800เข้าไปแล้วครับผม800เข้าไปแล้วนะครับอย่าไปหย่อนอย่าไปหย่อง แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วกดที่ลิงก์รับซับนะครับตอนนี้เราหวดกันไปต่อที่ราชินีก็ยังไม่ได้นะ ราชายังไง16ทีแล้วกลับมาซ้ำด้วย ไม่มาแน่นี้ ไม่เป็นไรครับกำไรเรายังพอมีอยู่นะ <coughs> เจ็บคอชิบหาย โคตรแย่ <laughs> ตอนนี้กำไรเรามีอยู่ 1,000 point นะครับก็โอเคแล้วนะสำหรับตอนนี้เนาะ เราไปกันต่อนะครับ มา800เอ้า600โอ้โหอีกหน่อยหนึ่งขออีกทีนึง <coughs> ขออีกทีนึงนะ ขอเหอะตัวหนึ่งคุ้มๆได้ครบ 3,000 ไม่ได้ว่ะ โอเคครับพอเลยแล้วกันนะครับผมเราก็จบกันมาที่กำไรนะครับ 1,500 point นะสำหรับวันนี้ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมคุณ second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ